มาออกแล้ว อาดาเด ฟิมินีนเป็นตัวนำสีสมพรเป็นตัวที่สอง ปูทองที่สามฟิวเจอร์เวิร์นที่สี่ พิรมภักดีที่ห้าต่อไปเป็น คูลิน ที่โค้งไป สาม ฟิมินีนเป็นตัวนำสีสมพรเป็นตัวที่สองฟิวเจอร์เวิร์นที่สาม คูลินที่สี่ น้องเนยที่ห้า ต่อไปเป็น จอมพลังให้บุตรมาวิน ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ฟิมินีนเป็นตัวนำนี่ฟิมินีนเป็นตัวนำฟิวเจอร์เวิร์เริ่มแรงทางในขึ้นมาคราวนี้ฟิมินีนเป็นตัวนำคู่กับฟิวเจอร์เวิร์ คราวนี้ฟิวเจอร์เวิร์เริ่มแรงทางในเป็นตัวนำแล้ว นี่ฟิวเจอร์เวิร์เป็นตัวนำฟิมินีนที่สอง คู่รินที่สาม มา ออกแล้ว อาด นี้ ฟิมินีนเป็นตัวนำ สีสมพรเป็นตัวที่สอง ปูทองที่สามฟิวเจอร์เวิร์นที่สี่ พิลมพักดีที่ห้าต่อไปเป็น คูลิน ที่โค้งไป สาม ฟิมินีนเป็นตัวนำสีสมพรเป็นตัวที่สองฟิวเจอร์เวิร์นที่สาม คูลินที่สี่ น้องเนยที่ห้า ต่อไปเป็น จอมพลังให้บุตรมาวิน ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ฟิมินีนเป็นตัวนำนี่ฟิมินีนเป็นตัวนำฟิวเจอร์เวิร์เริ่มแรงทางในขึ้นมาคราวนี้เฟมินีนเป็นตัวนำคู่กับฟิวเจอร์เวิร์ คราวนี้ฟิวเจอร์เวิร์เริ่มแรงทางในเป็นตัวนำแล้ว นี่ฟิวเจอร์เวิร์เป็นตัวนำฟิมินีนที่สอง คู่รินที่สาม